สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไฮบริดทุกคน วันนี้ผมดีเจนนท์และรายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid รายการที่จะพาหนุ่มสาว gen ใหม่ออกเดินทางเช็คอินตามสถานที่สุด hip chic และฮิตที่สุดในตอนนี้ เพื่อตามหาไลฟ์สไตล์ตัวตนที่แท้จริง โดย partner คู่ใจอย่างรถยนต์ Honda Hybrid ก็มีให้เราเลือกถึง สาม รุ่น สาม สไตล์ ทั้ง Honda Jazz Hybrid Honda Civic Hybrid หรือว่า Honda ซี อาร์ ซี ซึ่งนนท์การันตีได้เลยว่าได้ใจเรื่องประหยัดน้ำมัน และได้รักโลกไปในตัวเหมือนกันทุกคันชัวร์ สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมนนท์หนุ่มหัวใจไฮบริดครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการใครก็ไฮบริดได้ by Honda Hybrid ครับผม วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเที่ยวที่ไหนยังไม่บอกครับ แต่ว่าแน่นอนครับ ยานพาหนะของเราในวันนี้ Honda Civic Hybrid คันนี้นี่เอง เย้
เอ๊ะเดี๋ยวนะที่บอกว่าไปเที่ยวที่ไหนยังไม่บอกเนี่ยถามจริงรู้หรือยังว่าจะพาตีไปเที่ยวที่ไหน
ครับ ก็บอกแล้วไงว่ายังไม่รู้
อืม
เออตีวันก่อนเนี่ยนะนนท์อ่ะไปเช่าหนังมา
ฮะ
เรื่องเรื่องคนโขนหูยสวยมาก
อ๋อนักแสดงอะเหรอ
พี่กบพิมลรัตน์น่ะ
เอ่ออีกคนไหมอะมีอีกนะผู้หญิงมีไม่กี่คนเองนะในเรื่องอะ
ก็พี่ตัวไงพี่ตัว
เขาเป็นผู้ชายเป็นผู้กำกับไม่ใช่นักแสดง
เอาเหรอ อ๋อเหรอเออน่าจะหมดแล้วนะอืม
โอ
ส้วยสวยสวยชอบเลยเรื่องเนี้ย
ยยัง เราหมายถึงเราต่างหากไม่เห็นเราบ้างเลยเหรอหรือตอนนั้นหน้าเราอ่อนกว่าตอนนี้อะ ออกจะรำสวยนะ
เออ เราชอบเอ็กซ์ต้าตอนนาทีที่ห้าสิบแปด
ไหนรำสิ โอ้โห ขอบใจนะ
นะล้อเล่นนะถ้าเกิดว่าคนโขนมีตีก็เฉยๆละอืม
จำเอ็กซ์ตร้าได้ อืม
เออตีแต่ว่า <laughs> คือพอดูหนังปุ๊บเนี่ยก็เลยรู้สึกเลยนะว่าอยากจะทำอะไรที่มันไทยๆแบบได้รับศิลปะแบบไปรำไปดูโขนไปทำอะไรอย่างเงี้ย มีที่ไหนแนะนำไหม
ตอนนี้ตีกำลังอยากศึกษานาฏศิลป์ล้านนาไปล้านนากันไหม
ล้านนาเหรอโอ้โห
อืม
นี่เวลาน้อยมากเลยนะ ไปแค่กรุงเทพไหม
กรุงเทพเหรอ
around Bangkok Bangkok Bangkok
เฮ้ยนึกออกแล้ว งั้นเป็นที่มอคค่าแบงคอกเป็นพิพิธภัณฑ์ศิลปะไทยร่วมสมัยอยู่แถวแถวเยื้องเยื้องกับมอเกษตรเองนะ
โห
ใกล้นิดเดียว
ใกล้บ้านมากเลยมันทำอะไรที่ศรีนครินทร์นี่เนี่ยโอ้โห
<laughs> งั้นเรารีบไปกันมะไป
ได้ได้เดี๋ยว ขึ้นมาเลย
อย่างนั้นเธอรู้ทางแน่ๆเลยใกล้บ้าน
รู้รู้สบายมาก
นนนี่ เราจะถามเธอ เราไม่เห็นเธอไขรถด้วยกุญแจเลย
ว่า
แล้วเธอสตาร์ทรถเธอเขาใช้กุญแจปะ
เปล่า
อ้าว แล้วเธอใช้อะไรอ่ะ ใช้พลังจิตเหรอ เปิดหนอ ติดหนอ วิ่งหนอ
ใช่เมื่อกี้เราทำอย่างนั้นแหละ
บ้า เอาดีๆดิ ใครจะเชื่อ
อ่ะ <laughs> พลังจงพลังจิตอะไรเราไม่มีหรอก นี่ Honda Civic Hybrid คันนี้เนี่ยเขามีระบบ One Push Ignition System and Smart Key System นะตรี
อืม
ที่ทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไขกุญแจเวลาเปิดประตูรถให้วุ่นวาย รวมไปถึงพอเข้ามาถึงในตัวรถแล้วเนี่ยเพียงแค่เราเหยียบเบรก พร้อมกับกดปุ่ม Engine Start ระบบก็จะทำการ Start เครื่องโดยไม่ต้องใช้กุญแจเลยจ้า
อย่างนี้ก็ดีเลยดินนท์ไม่ต้องมานั่งหากุญแจหรือมาไขให้มันแบบวุ่นวายต้องมาแบบก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอ้ยแค่กดปุ่มก็ไปได้แล้ว
อือฮึ
แต่ ดีว่า มันถ้าเรามีเด็กขึ้นรถมาเนี่ย มันจะอันตรายนะนนท์เพราะเด็กก็ชอบแบบมือซนอ่ะ กดตรงนู้นกดตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ดูดิดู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 เนี่ยพวกซนๆอย่างตีเนี่ยเขาคิดมาแล้ว
อ่ะ
นี่ เครื่องยนต์จะไม่ทำงานถ้าเกิดคนขับเนี่ยไม่ได้ทำการเหยียบเบรกพร้อมกับกดปุ่ม Engine Start ไปพร้อมๆกันเข้าใจ
เข้าใจ ใครว่าเราซน
โอ้
เราแค่อยู่นิ่งได้แวบหนึ่ง
เออดีเหมือนกัน นี่เป็นยังไงล่ะคนนำทางมาเก่งไหม
แต่เราเป็นคนเสนอความคิดนะจ๊ะ
โอเคครับผมถ้างั้นเนี่ยเรามาถึงแล้วเรากลับกันดีกว่า
เฮ้ย เช็คอินก่อนดิโห
<laughs> เอามา
ดูสถานที่ข้างหลังสวย
หนึ่ง
เฮ้ยโหถ่ายอะไรเนี่ย
หนึ่ง
เห็นแต่ผนัง อันนี้
<laughs>
<laughs> เออเอออย่างเงี้ย
โอเคโอเคหนึ่งสองสาม
เออเช็คอินก่อนเลยค่ะ
โอเค
โอเคไหม
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยไหม
โอเคตี
ไปแล้วนะ โชคดี เฮ้ย เอา เอาป้ายมาด้วย